สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FactoriPro Podcast ครับผม พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่ได้ความรู้เรื่องโรงงานแบบเข้มๆ กลับไปใช้หน้างานได้จริง กับผมโปรจาก FactoriPro ครับ คุณเคยยืนมองเครื่อง CNC ทำงานแล้วทึ่งไหมครับ มันเคลื่อนที่ตัด กัด เจาะโลหะแข็งๆ ได้อย่างแม่นยำในระดับไมครอน หรือ 1 ในพันของมิลลิเมตร มันทำได้อย่างไร คำสั่งที่เราป้อนเข้าไปใน G-code บอกให้มันตัดชิ้นงานให้ได้ขนาด 15.000 มิลลิเมตร แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง อะไรคือหลักประกันว่าชิ้นงานที่ออกมามันจะได้ขนาดนั้นเป๊ะๆ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าหัวตัดมันสึกไปนิดหน่อย หรือถ้าอุณหภูมิทำให้ชิ้นงานขยายตัวเล็กน้อย นี่คือจุดที่พระเอกของเราในวันนี้ต้องก้าวเข้ามาครับ เรากำลังพูดถึงเซ็นเซอร์ที่เปรียบเสมือนผู้คุมกฎแห่งความแม่นยำในกระบวนการผลิต เรากำลังพูดถึง LVDT Sensor ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า LVDT Sensor ใช้งานยังไงในกระบวนการ CNC ก่อนอื่น LVDT มันคืออะไร ชื่อเต็มๆของมันคือ Linear Variable Differential Transformer ฟังดูซับซ้อนใช่ไหมครับ ให้ลืมชื่อยาวๆนั่นไปก่อน แล้วให้มองภาพมันเป็นไม้บรรทัดเทพ หรือ Vernier Digital ที่ไม่วันสึกหรอ หลักการทำงานของมันคือการใช้สนามแม่เหล็กครับ มันมีแท่งแกนที่เคลื่อนที่ได้อยู่ตรงกลาง และมีขดลวดอยู่รอบๆ เมื่อแท่งแกนขยับตำแหน่งไปแม้เพียงนิดเดียว สนามแม่เหล็กจะเปลี่ยน และมันจะส่งสัญญาณไฟฟ้าออกมาบอกตำแหน่งที่แม่นยำสุดๆ จุดเด่นที่ทำให้มันเป็นเทพในงาน CNC คือ ไม่มีการเสียดสี แท่งแกนกับขดลวดไม่ได้สัมผัสกันโดยตรงทำให้มันไม่มีวันสึกหรอ อายุการใช้งานยาวนานมาก ความละเอียดไม่มีที่สิ้นสุด ในทางทฤษฎีมันสามารถตรวจจับการเคลื่อนที่ที่เล็กที่สุดได้เลย ทนทานมาก มันถูกสร้างมาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมในเครื่อง CNC ทั้งแรงสั่นสะเทือน น้ำหล่อเย็น คูลแลนต์ และเศษโลหะ เอาละครับ เมื่อเรารู้จักผู้คุมกฎของเราแล้ว ทีนี้มาดูกันว่ามันทำหน้าที่อะไรในสนามรบของ CNC บ้าง มันมี 3 ภารกิจหลักๆ ครับ ภารกิจที่ 1 การวัดชิ้นงานขณะผลิต In Process Gauging เปรียบเทียบง่ายๆ มันเหมือนกับเชฟที่คอยชิมซุปขณะที่กำลังปรุง ไม่ใช่รอให้ทำเสร็จแล้วค่อยชิม การทำงาน หลังจากที่ CNC ตัดชิ้นงานไปแล้วหนึ่งรอบ โพรบที่มีหัววัดเป็น LVDT จะถูกสั่งให้เคลื่อนที่มาสัมผัสกับผิวของชิ้นงานเบาๆ เพื่อวัดขนาดที่แท้จริงในทันที ประโยชน์มหาศาลคือ ถ้า LVDT วัดได้ว่าขนาดมันเพี้ยนไป 2 ไมครอน มันจะส่งข้อมูลนี้กลับไปที่controller ของเครื่อง CNC ทันที และเครื่องจะฉลาดพอที่จะชดเชยค่าความผิดพลาดนี้ในการตัดครั้งต่อไปโดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์คือชิ้นงานทุกชิ้นที่ออกมาจากเครื่องจะได้สเปคที่เป๊ะ 100%ลดของเสีย scrap ให้เป็นศูนย์ได้เลยครับ ภารกิจที่ 2 การตั้งค่าและชดเชยความสึกหรอของ tool Tool Setting and Wear Compensation เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนดินสอที่เราใช้เขียนไปเรื่อยๆ ไส้ของมันก็จะสั้นลง ถ้าเราไม่ปรับมุมในการเขียน ลายมือของเราก็จะเปลี่ยนไป การทำงาน ก่อนเริ่มงานหรือระหว่างรอบการผลิต เครื่อง CNC จะสั่งให้หัวตัด tool เคลื่อนที่ไปสัมผัสกับหัววัด LVDT เบาๆ เพื่อวัดความยาวและขนาดของ tool ที่แท้จริงณเวลานั้น เมื่อ tool เริ่มสึกและสั้นลงแม้เพียง 1 ไมครอน LVDT จะตรวจจับได้ และระบบจะชดเชยตำแหน่งการตัดให้ทันที ประโยชน์มหาศาลคือทำให้ชิ้นงานชิ้นแรกกับชิ้นที่ 1,000 มีคุณภาพเหมือนกันทุกประการ แม้ว่าคมตัดจะเริ่มทื่อลงไปแล้วก็ตาม ภารกิจที่ 3 การตรวจสอบพื้นผิว Surface Profiling เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนกับการใช้นิ้วลูบไปบนพื้นผิวเพื่อเช็คความเรียบ การทำงาน หลังจากผลิตเสร็จ Probe LVDT จะถูกสั่งให้ลากไปบนผิวของชิ้นงาน เพื่อสร้างแผนที่ 3 มิติของพื้นผิว ตรวจสอบความเรียบ flatness ความกลม roundness หรือโปรไฟล์ที่ซับซ้อนให้เป็นไปตามแบบเป๊ะ ประโยชน์มหาศาลคือเป็นการทำ QC Quality Control อัตโนมัติขั้นสูงสุด รับประกันคุณภาพชิ้นงานที่มีความสำคัญสูง เช่น ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้ครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ การมี LVDT ในเครื่อง CNC มันคือการยกระดับจากเครื่องจักรที่ทำงานตามคำสั่งแบบตาบอด ให้กลายเป็นเครื่องจักรอัจฉริยะที่มีตาและมือของตัวเอง มันสามารถวัด คิด และแก้ไขได้ด้วยตัวเองแบบเรียลไทม์ การลงทุนกับ LVDT Sensor ไม่ใช่การซื้อเซ็นเซอร์วัดระยะทาง แต่เป็นการลงทุนในคุณภาพที่สม่ำเสมอ การลดของเสีย และระบบอัตโนมัติที่สมบูรณ์แบบครับ ก็หวังว่า Podcast ตอนนี้จะช่วยให้ทุกท่านที่ทำงานกับเครื่องจักร CNC หรืออยู่ในสายงานการผลิตที่มีความแม่นยำสูง ได้เห็นภาพความสำคัญของผู้คุมกฎตัวเล็กๆ แต่ทรงพลังตัวนี้มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมโปรจาก FactoriPro ต้องลาไปก่อน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ